เดี๋ยวจะชิมให้ดูเลยนะคะว่ากรอบไหม อืมกรอบกรอบมากๆเลยนะคะ ไม่แข็งเลยค่ะ อืม หยุดไม่อยู่เลยค่ะ ถั่วทองเรานะคะ อันนี้เราล้างทำความสะอาด หลายน้ำมากๆเลยนะคะ ตอนล้างไม่ได้ล้างให้ดู ล้าง ขัดจนสีเหลืองๆเขาออกให้หมดนะคะ แล้วก็ ถั่วเราจะได้เก็บไว้ได้นานนะ เวลาเราทำถั่วกรอบ แล้วเราก็แช่น้ำอ่าไว้ประมาณแปดชั่วโมง เจ็ดแปดชั่วโมงนะคะ จากนั้น เราก็ล้างทำความสะอาด อีกครั้งหลายๆรอบเลยค่ะ ประมาณ สาม สี่ ห้า น้ำเลยนะคะ เราก็ต้มน้ำเดือดๆแล้วนะคะ ก่อน จะเอาไปแช่กับ ถั่วเหลืองแล้วอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะเอาไปทอดนะ สูตรนี้เราจะไม่ ไม่ไม่นำไปนึ่งนะคะ เราจะเอาน้ำร้อนนะคะ แช่ไปเลยค่ะ เราก็จะแช่น้ำร้อนนะคะ แบบนี้ไปประมาณ อีกประมาณ ยี่สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยจะเอาไปทอดนะคะ สูตรนี้นะคะ ถั่วเหลืองเราจะออกมาคอยดูนะคะ ว่าจะกรอบอ่าเราก็จะแข็งไหมนะคะ ถั่วเหลืองเรานะคะ ในน้ำร้อนครบเวลาเรียบร้อย นี่ค่ะ เราก็ นะคะเขาเริ่ม ไม่แข็งจนเกินไปนะนี่ค่ะ เราก็จะ กรอง กรองให้เขาสะเด็ดน้ำค่ะ แล้วก็ใส่กระชอนค่ะ พักไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ เราค่อยถึงจะเอาไปทอดกันค่ะ น้ำมันจะได้ไม่กระเด็นเนาะ ผึ่งๆไว้แบบนี้ค่ะ ค่ะ เราก็เอากระทะใส่น้ำมันนะคะ ระหว่างที่รอน้ำมันร้อนเราก็เอาถั่วเหลือง ที่เราเสด็จน้ำไว้นะมา ซับกับกระดาษทำครัวก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันเขาจะกระเด็นนะคะ จะซับ ให้น้ำ เขาออกนะ เพื่อไม่ให้น้ำมันเขากระเด็นนะ ค่ะน้ำมันก็เดือดแล้วนะคะ สังเกตน้ำมันเดือดนะคะ เขาจะผุดขึ้นมาตรงกลางแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะใส่ ลงไปทอดเลยค่ะ ถ้าเกิดน้ำมันไม่ร้อนนะคะ ถ้าเกิดเรารีบใส่ลงไปอ่ะเขาจะอมน้ำมันแล้วก็จะทำให้ถั่วเหลืองเรากระด้างไม่กรอบฟูนะคะ เราคนเขาด้วยนะคะ เพื่อให้เขา สุกทั่วถึงนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ความร้อนของน้ำมันนะคะ ต้องได้ที่นะคะ ไม่งั้นถั่วเหลืองเราจะกระด้างแล้วก็แข็ง ไม่ฟูค่ะ แล้วก็ไม่กรอบนะคะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ ทอดจนกว่าเขาจะกรอบค่ะ สังเกตนะคะ น้ำมันเขาก็เริ่มจะเดือด น้อยลงกว่าเดิมแล้วนะคะ แล้วก็ จะทอดไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำมันเขาจะเงียบลงนะคะ เพื่อเพิ่มเพื่อถั่วเหลืองเราจะได้กรอบแล้วก็เก็บไว้ได้นานค่ะ นี่ค่ะ ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ สังเกต ความเดือดของของน้ำมันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เราได้ที่แล้วนะคะ ว่าลักษณะของ เอ่อ ความกรอบ ขนาดไหนให้สังเกตแบบไหนนะคะ นี่ค่ะเขาก็เริ่มน้ำมันก็เริ่มเงียบลงนะคะ สีประมาณนี้นะคะ เราก็เอาขึ้นเลยค่ะ ไปสะเด็ดน้ำมันนะคะ เย็นตัวลงเรียบร้อยนะคะนี่แล้วก็ได้ทำการนะคะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะไม่งั้นเขาจะจืดจนเกินไปนะคะรสชาติเขาจะไม่มีนะคะในถั่วเหลืองของเราเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูเลยนะคะว่ากรอบไหม อืมกรอบกรอบมากๆเลยนะคะไม่แข็งเลยค่ะ อืมหยุดไม่อยู่เลยค่ะ หยุดไม่อยู่เลยค่ะนี่นะคะ เคล็ดลับนะคะในการทำให้ ถั่วถั่วทอดออกมาแล้วไม่กระด้างแล้วก็ไม่ ไม่แข็งนะคะ สูตรนี้เราไม่ต้องเอาไปนึ่งนะคะเราล้างเอาถั่วเหลืองนะคะที่ที่ซื้อมานะคะล้างทำความสะอาดนะคะ หก เจ็ด แปดน้ำเลยนะคะประมาณแบบจนกว่าสีเหลืองๆเขาจะออกน้ำเขาจะใสนะคะเพราะเขาจะมีกลิ่นเหิน แล้วก็มีสีที่เขาเคลือบถั่วเหลืองมานะคะแล้วก็แช่นะคะน้ำอุ่นๆนะคะไว้หนึ่งคืนค่ะข้ามคืนนะคะแล้วก็เอามาล้างอีกทำความสะอาดให้สะอาดนะคะเราเราก็ต้มน้ำเดือดๆนะคะแช่ไว้อีกประมาณเอ่อยี่สิบ สามสิบนาทีหรือสี่สิบนาทีนะคะหรือว่าจนกว่าน้ำเขาจะเย็นนะคะเราก็เอาออกมากรองนะคะ ในกระชอนให้น้ำเขาสะเด็ดน้ำนะคะเราก็เอามา ใช้กระดาษทิชชู่ทำครัวนะคะซับให้แห้งนะคะตั้งน้ำมันให้ร้อนเดือดแล้วเราค่อยใส่ลงไปทอดนะคะไม่งั้นถ้าเกิดเราใส่ลงไปทอดตอนที่น้ำมัน ยังไม่ร้อนได้ที่นะคะเขาจะทำให้อมน้ำมันแล้วก็ถั่วเหลืองเราจะไม่กรอบฟูนะคะแล้วก็จะกระด้างค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะทำได้หลายเมนูแล้วว่าจะทานเล่นๆนะคะหรือว่าจะทำเป็น เมนูข้าวเหนียวมะม่วงนะคะแล้วก็โรยหน้าข้างบนได้ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะตอนเป็นเด็กชอบทานมากๆเลยค่ะ นี่ไม่ยุ่ยนะคะ ยังเป็นเม็ดสวยงามแล้วก็กรอบค่ะ อืม กรอบนะคะไม่แข็งนะคะ ลองทำดูนะคะสูตรนี้นะคะสำหรับใครที่ทำแล้วออกมาแข็งแล้วก็ ไม่ได้สำเร็จนะคะลองทำสูตรนี้ดูนะคะบอกหมด ทุกอย่างเลยนะคะไม่มีการกักเลยค่ะ